เยอะมาก <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายนี่จะพามาชม บอนสี อันนี้คือหกหลงนะคะ พามาชมว่าสวยงามมาก จากกระถางเดียวตอนนี้กลายเป็น เยอะมากแล้วนะคะ นี่คือแยกกระถางออกแล้ว บอนสีราชินีแห่งใบนะคะ สวยสุดๆอะ <laughs> เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ อันนี้นะคะ ไม้ประดับไม้มงคลที่ เขามีหัวนะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เป็นหัวนะ หัวมันกลมๆนะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายนะ แตกกอก็ง่ายนะ เขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะ จะรดน้ำวันละ สองวันถึงรดทีนะคะ สวย พาไปดูใกล้ๆ เห็นไหม จากกระถางเดียวตอนนี้เยอะแยะ <laughs> สะดุดตา แต่ว่ามันคันนะ เพื่อนๆนะ ลองไปจับดูมันคันนะ เห็นนะ ต้นแข็งแรงสุดๆ นานและไม่ได้พามาดูนะคะ พามาดูพามาอัปเดตให้ดูนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพามาชมใหม่นะ